สี่วิธีนี้แก้อสมการได้ทุกข้อจากการแก้อสมการ แก้อสมการ ทีนี้ไออสมการที่ว่าเนี่ยสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก็คือเครื่องหมายที่น้องเจอบ่อยๆจะมีสี่เครื่องหมายก็จะมี มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับซึ่งขั้นตอนแรก เบอร์หนึ่ง ขั้นตอนแรกเลยคือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งที่น้องต้องจดจำให้ได้คือ อ่าจัดรูปให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์ จัดรูปให้ด้านขวา เป็น เลขศูนย์ อ่าจัดรูปให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์ คือ จะตามตัวเนี่ยจัดรูปให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์อันที่สอง แยก ตัวประกอบ ไอ้คำว่าแยกตัวประกอบเนี่ยพี่จะเขียนย่อๆเป็นสองวงเล็บ ถ้ามันเป็นกำลังสามก็สามวงเล็บกำลังสี่ก็สี่วงเล็บ แต่ย้ำว่าไอ้คนที่อยู่ในตัวประกอบเนี่ยอยู่ในวงเล็บเนี่ยคนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยต้องเป็น x กำลังหนึ่ง ย้ำนะคนที่อยู่ในไอ้แยกตัวประกอบในวงเล็บเนี่ยต้องเป็น x กำลังหนึ่ง อาจจะมีเลขอะไรก็ได้หน้า x แต่ว่าไม่สำคัญสำคัญตรงที่ต้องเป็น x กำลังหนึ่งเท่านั้น ขั้นตอนที่สาม จับแต่ละก้อน จับแต่ละก้อน จับแต่ละก้อนอะไรคือก้อนวะพี่ อย่างเงี้ยเรียกว่าหนึ่งก้อน อย่างเงี้ยเรียกว่าสองก้อน จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ เพื่อหาค่า x หรือน้องอาจจะเรียกไอ้เจ้าค่า x นั้นว่าค่าวิกฤตก็ได้ ไม่มีปัญหาเหมือนกันเหมือนกันขั้นตอนที่สี่ เอา ค่า x ไปวาด ลง เส้น จำนวน พี่ลุยเลยนะ ข้อนี้ มาถึง หาเซตคำตอบของอสมการพี่ดึงมาจาก เอ็น บี ยี่สิบ ก็ ที่เป็นอสมการเพราะว่าเจอเครื่องหมายน้อยกว่าวิธีแรกนะ ด้านขวาต้องเป็นเลขศูนย์มันมีเลขหนึ่งอยู่นี่น้องก็ย้ายหนึ่ง มาลบสามโทษทีหนึ่งมาลบสี่ก็จะเหลือบวกสาม น้องก็จะได้ สี่เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสามเอ็กซ์ ย้ายหนึ่งมาลบสี่เหลือบวกสาม แล้วก็น้อยกว่าศูนย์นี่คือขั้นตอนแรก ด้านขวาเป็นเลขศูนย์ ขั้นตอนที่สองแยกตัวประกอบ ทีนี้ไอ้แยกตัวประกอบเนี่ยน้องก็แยกมาเลยสองเล็บเพราะว่ามันเป็นกำลังสอง แล้วทำไงต่อพี่น้องก็หาว่าใครที่มันคูณกันได้ สี่เอ็กซ์ กำลังสองซึ่งน้องอาจจะเป็น สองเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ หรืออาจจะเป็น สี่เอ็กซ์ กับ หนึ่งเอ็กซ์ แต่พี่ข้อนี้พี่ลองดูแล้วว่ามันจะต้องเป็น สี่เอ็กซ์ กับ หนึ่งเอ็กซ์ แล้วด้านหลังเป็นบวกสาม คูณกันได้บวกสามแล้วตรงกลางรวมกันได้ลบสิบสามก็ต้องเป็นลบสามกับลบหนึ่ง แล้ววิธีเช็คว่าถูกหรือผิดเนี่ยเอาง่ายๆนะไกลไกลใกล้ใกล้อะไรคือไกลไกลใกล้ใกล้ก็ ไกลไกล เนี่ยเนี่ยคือไกลไกลคือไกลคูณไกล ไกลคูณไกลได้ลบ สี่ เอ็กซ์ กับลบสามลบ สิบสอง เอ็กซ์ คนนี้คือใกล้ใกล้ ได้ลบ x รวมกันได้ลบ สิบสาม เอ็กซ์ นี่คือไกลไกลใกล้ใกล้ถ้าไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ แล้วรวมกันได้ตัวตรงกลางพอดีเนี่ย ไอตัวตรงกลางคือลบ สิบสาม เอ็กซ์ แล้วเราก็ได้ลบ สิบสาม เอ็กซ์ พอดีแสดงว่าถูกต้องนะครับข้อนี้ เราแยกถูกแล้ว หลังจากนั้น น้องก็จับแต่ละก้อนก้อนนี้เนี่ยมาเท่ากับศูนย์นี่คือขั้นตอนที่สามนะ สี่ เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x น้องได้หนึ่งส่วนสี่ ถัดมาน้องเจออีกก้อนหนึ่งก็จับมาเท่ากับศูนย์ x ลบสามเท่ากับศูนย์ x ได้สาม แล้วน้องก็เอาสองค่านี้มาลงบนเส้นจำนวนซึ่งสองค่านี้ก็จะมีหนึ่งส่วนสี่กับสาม ซึ่งคนที่คนที่อยู่ด้านซ้ายจะต้องน้อยกว่าตามหลักก็หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็สาม ปกติที่น้องจดจำว่าเฮ้ย น้องจะต้องใส่บวกใส่ลบใส่บวกใช่ไหมอ่าน้องก็ขึ้นต้นด้วยบวกด้วยลบด้วยบวก แต่ถ้าใครรู้ที่ไปที่มาแล้วเนี่ยข้ามตรงนี้ไปได้เลยแล้วก็ไปตอบได้เลยแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามันมายังไงทำไมต้องบวกต้องลบต้องบวกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าใครพอได้แล้วข้ามได้เลยนะขั้นตอนนี้ ทีนี้อ่าเดี๋ยวพี่ลอกไอ้บรรทัดแยกตัวประกอบมาเพื่อเป็นการเช็คให้น้องดูว่า ทำไมเป็นบวกเป็นลบเป็นบวก ไอ้เลขที่อยู่บนเส้นจำนวนเนี่ยมันจะเรียงจากน้อยไปหามากซึ่ง คนนี้เขาจะเรียกว่าค่าวิกฤตหรือค่า x ก็ได้กันแล้วแต่น้องเรียกแสดงว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเลขสามเนี่ย มันจะต้องทำไมกว่าสามนะ มากกว่าสามให้น้องสุ่มเลขที่มากกว่าสามมาเลขหนึ่ง น้องอาจจะใช้เลขสี่เลขห้าเลขสิบเลขหนึ่งร้อยเลขหนึ่งล้านก็แล้วแต่น้องซึ่งถ้าพี่เอาง่ายๆนะ พี่เอาที่ห่างสามนิดเดียวพี่เอาสี่ พี่สุ่มมาเลยว่าคนคนนี้ x ได้สี่แล้วพี่ทำไงกับสี่ พี่เอาไปแทนในบรรทัดที่แยกตัวประกอบ ถ้ามันเป็นบวกก็ใส่บวกถ้าเป็นลบก็ใส่ลบพี่เอาสี่ไปแทนสี่ สี่ สิบหกลบหนึ่ง เหลือสิบห้า สี่ไปลบสามเหลือหนึ่ง สิบห้าคูณหนึ่งก็ได้บวก สิบห้า ถ้าเป็นบวกก็ ใส่บวก อ๋อใช่ไหม พี่ ตรงกลางเนี่ยหนูก็พอเดาได้แล้วว่าที่มันเป็นลบเพราะว่าพี่จะต้องสุ่มเลขที่อยู่ระหว่างสามกับหนึ่งส่วนสี่ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่ง พี่ขอใช้หนึ่งน้องจะใช้ใครก็ได้นะ ใช้ หนึ่งจุดห้า ใช้สอง ใช้ สองจุดห้า ก็ได้ พี่ใช้หนึ่งแล้วเอามาแทนในกรอบนี้ ซึ่งหนึ่งมาคูณสี่จะได้สี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนิวจะต้องงองอนิดหนึ่ง แล้วหนึ่งไปลบสามได้ลบสองน้องมันได้ลบหกเขาบอกเขาฟ้องมาแล้วว่าลบหก จะต้องเป็นลบ ก็ใส่ลบถ้าเจอลบก็ใส่ลบ น้องสุดท้าย คนคนนี้ ที่มันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดสองห้า พี่ของ่ายๆแล้วกันศูนย์ ไม่คิดมาก แล้วพี่ก็เอาเลขศูนย์เนี่ย มาแทนในกรอบกรอบนี้ที่เป็นแยกตัวประกอบเพื่อเช็คว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบถ้าบวกก็ใส่บวกลบก็ใส่ลบ ศูนย์ไปคูณสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์เจอลบหนึ่งน้องได้ลบหนึ่ง ศูนย์ไปเจอลบสามน้องได้ลบสามคูณกันได้บวก สามเพราะฉะนั้นน้องต้องใส่บวกฝั่งนี้แน่ๆเรียบร้อยอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้นะแต่แค่มันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่ จบ นี่คือที่ไปที่มาแล้วทุกข้อถ้าน้องจำกำลังเลขคู่ถ้าน้องเจอโจทย์กำลังเลขคู่กำลังเลขคี่เจอโจทย์หน้า x ติดลบเจอโจทย์ absolute แล้ว ถ้าน้องนึก จำหลักการมันไม่ได้เนี่ยน้องใช้วิธีเนี่ย เอาเลขไปเช็คเอาเลขไปเช็คเพื่อใช้เพื่อเช็คเครื่องหมายเอาเลขไปแทนเอาเลขไปแทนเพื่อเช็คเครื่องหมายน้องแก้ได้ทุกข้อแน่นอน โอเค แล้วหลังจากนั้น เขาบอกน้องอีกว่าเฮ้ย คือที่โจทย์เนี่ยพี่ก๊อปที่โจทย์มาก่อนนะ คือที่โจทย์เนี่ย เขาบอกเราว่ามันเป็นเครื่องหมายน้อยอะไรนะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า แล้วเขาบอกว่าถ้ามันเป็นน้อยกว่าเนี่ยก็คือให้เราใส่อะไรนะให้เราใส่โป่ง ก็คือเราจะไม่เอาเลขสามเราจะไม่เอาหนึ่งส่วนสี่เพราะว่าถ้าเราเอาสามเอาหนึ่งส่วนสี่ด้วยเนี่ย น้องรู้ไหมว่า ถ้าน้องเอาสามเอาหนึ่งส่วนสี่เนี่ย มันจะทำให้ พอน้องเอาสามเอาหนึ่งส่วนสี่ไปแทนในโจทย์เนี่ยมันจะทำให้ที่โจทย์มันเป็นเลขศูนย์ ซึ่งพอโจทย์มันเป็นเลขศูนย์เนี่ยศูนย์ น้องดูนะ ศูนย์ มันน้อยกว่าศูนย์ไหม ศูนย์มันน้อยกว่าศูนย์ไหมไม่ใช่ ศูนย์มันเท่ากับศูนย์แสดงว่าเราต้องห้ามเอาศูนย์พอเราห้ามเอาศูนย์เราก็ต้องห้ามเอาสามกับห้ามเอาหนึ่งส่วนสี่มันเป็นศูนย์จริงนะอ่ะเช่น พี่ขอแทนง่ายๆได้ไหมมันทัดแยกตัวประกอบเลย ก็มันก็คือคนคนเดียวกันอ่ะก็ไอจากบนก็มาด้านล่างเกิดจากการแยกสองเลขมันก็คือคนคนเดียวกัน แล้วถ้าพี่แทน x เป็นศูนย์ ถ้าพี่แทน x เป็นสาม สาม สี่ สิบสองลบหนึ่งได้สิบเอ็ด สามลบสามเหลือศูนย์ ศูนย์คูณใครก็ได้ศูนย์แสดงว่าถ้าพี่เอา x เป็นสามไปแทนมันจะได้ศูนย์แล้วอย่างที่เราคุยกันแล้วว่าน้อง ศูนย์เนี่ย มันต้องเท่ากับศูนย์มันไม่ใช่น้อยกว่าศูนย์แสดงว่าเลขที่น้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราจะเอาเฉพาะเลขที่มันน้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าเลขศูนย์เราไม่เอา แล้วหนึ่งส่วนสี่น้องลองไปแทนดูก็ได้ศูนย์เราก็ไม่เอาก็เลยโป่งไป แล้วหลังจากนั้น คนที่เราจะตอบได้เนี่ย เราจะเอาคนที่มันน้อยกว่าศูนย์เพราะที่โจทย์อะไอ้ค่า x มันไปเจอน้อยกว่า เราจะเอาเฉพาะที่มันน้อยกว่าศูนย์ซึ่งพอเอาเฉพาะที่มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมันเลยลากช่วงลบไง มันเลยเอาค่าช่วงลบ จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือจุดจุดจุดมันเอาหมดเลยนะ เอาเลขหนึ่งเอาเลขสองเอาหนึ่งจุดห้าเอาหนึ่งจุดแปดเก้ามันก็เลยเป็นจุดจุดจุดเอาหนึ่งจุดสองเอาสองจุดแปดห้าเจ็ดเอาสองจุดแปดเก้าเอาสองจุดเจ็ดสองคือเลขระหว่างนี้มันเอาหมดเลย มันก็เลยเป็นจุดจุดจุดต่อๆกัน ก็เลยเกิดเป็นเส้นจำนวน แล้วจำไว้เลยว่าช่วงโป่งเวลาน้องตอบเนี่ย มันจะตอบเปิดหนึ่งส่วนสี่ไปเปิดสามอย่างนี้ตอบแบบ ก็เลยเป็นคำตอบในข้อนี้นั่นเองครับ เรียบร้อย ก็หมายความว่าค่าที่อยู่ระหว่างหนึ่งส่วนสี่กับสามเนี่ยเขาเอาหมดเลย รวมทั้งเลขที่เป็นจุดทศนิยมด้วยเนาะ